อ่ะค่ะ แล้วก็มาต่อบทความที่สองกันเนาะ เมื่อกี้ก็ทำไปบทความแรกแล้วบทความที่สองนะคะ ก็คือบทความเรื่องจุดอ่อนของคนไทยค่ะอ่ะ น้องๆจำห้า step ได้ใช่ไหมคะ ต้องทำอะไรก่อนคะ อ่านตารางก่อนถูกต้องไหมคะอ่ะต้องมาอ่านตารางกันก่อนเนาะเพื่อที่จะจำคำแล้วก็เอาไปหาคำซ่อนกับคำรวมนั่นเองนะคะ มาดูตารางกันค่ะ ตารางนะคะก็คือเขาให้โจทย์มาว่ามีคำว่าการศึกษายังไม่ทันสมัย การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ ขาดโอกาสในการแข่งขันกับต่างชาติ จุดอ่อนของคนไทย บ้านเราไม่เจริญ นะคะ แล้วก็มีเรื่องของมองอนาคตไม่เป็น มีสำนึกต่อสังคมส่วนรวมต่ำ มือใครยาวสาวได้สาวเอา ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในอนาคต รู้จักหน้าที่ของตัวเองต่ำมาก เห็นไหมคะ ลักษณะของคำเนี่ย น้องๆอาจจะยังงงๆว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะ ดูแบบเหมือนกับการศึกษาไม่ทันสมัยขาดโอกาสคืออะไรงงอ่ะแล้วก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมสนใจกับการเชื่อมโยงข้างในนะคะ แล้วก็มาอ่านบทความกันดีกว่าว่าบทความเนี่ยเกี่ยวกับอะไร จากชื่อเรื่องบอกว่าจุดอ่อนของคนไทยใช่ไหมแล้วก็มาดูว่าเนื้อหาที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างข้อหนึ่งค่ะย่อหน้าแรกนะคะเขาก็ มีคำมาให้ แล้วก็ลองอ่านดูนะว่าจะเจอคำซ่อนหรือเปล่า ในโอกาสวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม ดิฉันและเพื่อนๆอีกสี่คน นัดกันชวนคุณแม่มารับประทานอาหาร และสังสรรค์กันที่บ้านดิฉัน ขณะที่คุณแม่ทั้งห้าคน นั่งดูละครทีวีเรื่องโปรด พวกลูกๆก็คุยกันเรื่องสัพเพเหระต่อที่โต๊ะอาหาร พอหมดเรื่องคุยก็หันมาวิจารณ์เหตุการณ์บ้านเมือง ว่ามีปัญหาไม่หยุดไม่หย่อน ลงท้ายก็มาโทษกันเองว่าเป็นเพราะคนไทยมีจุดอ่อนอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นไหมคะหมดมานี่น้องๆก็ยังไม่เจอใช่ไหมคะยังไม่มีคำไหนยังไม่เจอก็อ่านต่อไปก่อนอืมอ่ะย่อหน้าที่สองค่ะบอกว่าเรื่องนี้คงติดอยู่ในหัวเพื่อนคนหนึ่งวันรุ่งขึ้นจึงส่งบทความที่เอามาจากอินเทอร์เน็ตมาให้เป็นเรื่องจุดอ่อนของคนไทยอ่ะเห็นไหมคะเขาเน้นมาให้นะเน้นมาให้ จุดอ่อนของคนไทยสิบประการในมุมมองของคุณวิกรมกรมดิษฐ์คุณวิกรมกรมดิษฐ์เป็นผู้ก่อตั้งและเป็นประธานบริหารบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดเป็นเจ้าของโครงการนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครรวมทั้งมีบริษัทในเครืออมตะอีกหลายแห่ง แม้จะมีบางประการที่ดิฉันไม่เห็นด้วยนักแต่ก็ต้องเปิดใจกว้างรับฟังเพื่อนำมาใคร่ครวญไตร่ตรองดูในภายหลัง เห็นไหมคะอันนี้ก็คือมีคำเน้นมาให้อันนึงแต่ว่าโดยเนื้อหาเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรที่กล่าวถึงกับสิ่งที่เราสามารถเชื่อมโยงได้เนาะยังไม่มีอะไรคำซ่อนคำรวม ต่อมาค่ะบอกว่าจุดอ่อนดังกล่าวได้แก่เห็นไหมคะมาถึงปุ๊บจุดอ่อนจุดอ่อนในที่นี้คือคำอะไรคะคือคำซ่อนเลยใช่ไหมคะเป็นคำซ่อนของคำว่าจุดอ่อนของคนไทยมันก็คืออะไรคะนี่เลยค่ะ ข้อความที่สิบสี่ใช่ไหมคะจุดอ่อนของคนไทยเขาบอกว่าจุดก่อนดังกล่าวนะคะได้แก่ได้แก่นี่คืออะไรคะความสัมพันธ์แบบ เป็นองค์ประกอบกันใช่ไหมก็คือความสัมพันธ์แบบ D ตัว D dog นี่เองเป็นความสัมพันธ์แบบ D dog มีอะไรบ้างได้แก่รู้จักหน้าที่ของตนเองต่ำมากอืมอันนี้ก็คือได้อย่างแรกแล้วใช่ไหมคะรู้จักหน้าที่ของตัวเองต่ำมากการศึกษายังไม่ทันสมัยอ่าเห็นไหมคะเขาไม่ได้เน้นมาให้ใช่ไหมคะแต่น้องๆทุกคนก็ทำไมคะเราก็รู้ใช่ไหมว่าเนี่ยคือคำซ่อนอ่านี่คือคำซ่อนใช่ไหมคะคำซ่อนอ่าการศึกษายังไม่ทันสมัยแล้วก็มองอนาคตไม่เป็นเห็นไหมคะตอนนี้ก็ได้มาแล้วสามอันก็โยงไปเลยหนึ่งเส้นเห็นไหมคะหนึ่งเส้นแล้วก็มีเส้นนี้แล้วก็อันนี้นะคะมีสามเส้น ไม่จริงจังในความรับผิดชอบต่อหน้าที่กระจายความเจริญยังไม่เต็มที่การบังคับใช้กฎหมายไม่เข้มแข็งอิจฉาตาร้อนอ่ะ เอ็น จี โอ บ้านเราค้าลูกเดียวยังไม่พร้อมในเวทีโลกและสุดท้ายก็คือคนไทยเลี้ยงลูกไม่เป็นอ่ะเห็นไหมคะเนี่ยสิบอันที่เขาบอกว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่าอันที่เราสนใจเอาเฉพาะอันที่เป็นคำที่กำหนดมาให้ใช่ไหมคะก็มีอยู่สามอย่างอ่ะมีเน้นมาให้ด้วยนะสองอันก็คือช่วยเราใช่ไหมให้เห็นชัดๆเลยแต่ว่าอันนี้นี่ทำไมคะ เห็นไม่ชัดเนาะเออเป็นคำซ่อนเราก็ต้องหาให้เจออ่ะแล้วก็มาเริ่มเขียนกันเลยค่ะอืมว่าสิ่งที่น้องๆเจอมีอะไรบ้างอ่ะน้องๆก็เจอนะคะว่าจุดอ่อนของคนไทยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะอืมอ่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยจุดอ่อนคนไทย อ่ะมีสามอย่างใช่ไหมคะอ่ะรู้จักหน้าที่ตัวเองต่ำมากค่ะอ่ะน้องๆก็เขียนไปใช่ไหมคะรู้จักหน้าที่ต่ำอืมหน้าที่ตนเองต่ำ อ่านะคะแล้วก็มีอะไรคะศึกษาไม่ทันสมัยใช่ไหมคะการศึกษาเนี่ยไม่ทันสมัย อ่ามีอะไรอีกคะก็คือมองอนาคตไม่เป็นใช่ไหมคะมองอนาคตไม่เป็น อ่ามองอนาคตไม่เป็นอ่ามีสามอย่างแล้วนะได้มาสามเส้นอืม อ่าอ่านต่อค่ะแล้วเขาบอกว่าอืมจุดอ่อนทั้งสิบประการนี้นะคะดิฉันขอนำมาขยายความเพียงบางประการเท่าที่เนื้อที่จะอำนวยอ่ะเขาก็มาเล่าแค่บางอย่างพออ่ะก็มาดูย่อหน้าต่อไปค่ะเขาบอกว่าประการแรกค่ะจุดอ่อนประการแรกเห็นไหมจุดอ่อนประการแรกก็คือเห็นไหมคะอันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าคือจุดอ่อนเนี่ยนะคะจุดอ่อนอ่ะเขามีคำว่าจุดอ่อนของย่อหน้าที่แล้วใช่ไหมคะว่าจุดอ่อนประการแรกนะคะก็คืออ่ะเห็นไหมเป็นตัวดีความสัมพันธ์แบบดีก็คืออะไรคะรู้จักหน้าที่ของตัวเองต่ำมากอ่ะเห็นไหมคำว่ารู้จักหน้าที่ของตัวเองต่ำมากก็คืออะไรคะก็คือคำซ่อนอ่ะเห็นไหมเขาก็มาช่วยย้ำอีกรอบนึงว่าจุดอ่อนเนี่ยมีอะไรบ้างคะมีหน้าที่ตัวเองต่ำมากก็คือเขาย้ำเส้นไหนคะน้องๆย้ำเส้นนี้ถูกต้องไหมคะย้ำเส้นนี้ให้เราอีกรอบนึงอ่ะเห็นไหมโจทย์ใจดีนะเวลาสอบจริงๆเนี่ยโจทย์ค่อนข้างใจดีเลยนะคะอืม โดยเฉพาะนะคะหน้าที่ต่อสังคมลักษณะของจุดอ่อนข้อนี้ค่ะเห็นไหมคะพูดว่าอะไรคะลักษณะลักษณะของจุดอ่อนข้อนี้จุดอ่อนข้อนี้คืออะไรรู้จักหน้าที่ของตัวเองต่ำมากอ่ะเห็นไหมเป็นคำซ่อนอืม ลักษณะของข้อนี้นะคะที่เห็นได้ชัดก็คือมีสำนึกต่อสังคมส่วนรวมต่ำค่ะและมือใครยาวสาวได้สายสาวเอาอืมเห็นไหมเขาบอกว่าลักษณะแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนคะแบบตัวดีถูกต้องไหมคะก็คือการรู้จักหน้าที่ของตัวเองต่ำมากเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรคะประกอบไปด้วยสำนึกต่อสังคมต่ำแล้วก็ประกอบไปด้วยมือใครยาวสาวได้สาวเอาอ่ะเห็นไหมได้มาสองเส้นแล้วอ่ะเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปเลยค่ะอืมการรู้จักหน้าที่ตัวเองต่ำนะคะก็ทำให้เราทำไมคะอ่ะประกอบไปด้วยค่ะมีสำนึกต่ำ อืมแล้วก็ประกอบไปด้วยมือใครยาวสาวได้สาวเอานะคะมือใครยาวสาวได้สาวเอาอืม เห็นไหมอ่ะเราได้มาละเพิ่มมาอีกสองเส้นอืม อ่ะอ่านต่อนะคะบอกว่าหลายคนค่ะแสวงหาอำนาจเพื่อจะตักตวงผลประโยชน์จนมีคำพูดว่าธุรกิจการเมืองธุรกิจราชการธุรกิจการศึกษาอืมลักษณะของจุดอ่อนทั้งสองอย่างดังกล่าวอ่าเห็นไหมคะเขาบอกว่าลักษณะอ่าเขาพูดถึงลักษณะใช่ไหมคะของจุดอ่อนทั้งสองอ่าแสดงว่าลักษณะสองอย่างอ่าเห็นไหมคะเขากล่าวถึงลักษณะลักษณะในที่นี้มีอะไรคะคือลักษณะสองอันนี้ใช่ไหมคะลักษณะทั้งสองอย่างก็คือสำนึกต่อสังคมต่ำแล้วก็มือใครยาวสาวได้สาวเอาเนี่ยอืมทำให้อ่าเห็นคำว่าทำให้ไหมทำให้คืออะไรทำให้ก็คือ อย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือ A เป็นเหตุผลเป็นสิ่งที่ส่งผลเป็นสิ่งที่ทำให้ทำให้บ้านเมืองเราทำไมคะไม่เจริญค่ะอ่าเท่าที่ควรประเทศชาติก็จะล้าหลังไปเรื่อยๆอ่ะเห็นไหมบ้านเมืองเราไม่เจริญเป็นคำที่เขาขีดมาให้ด้วยแล้วก็ได้เพิ่มเลยค่ะ ว่าอ่าจุดอ่อนทั้งสองอันนี้ทำไมคะทำให้บ้านเมืองไม่เจริญอ่ะแล้วสำนึกต่อสังคมรวมต่ำก็ทำให้บ้านเมืองไม่เจริญเห็นไหมได้เส้นเพิ่มมาแล้วอืมแล้วก็มาเขียนเพิ่มในนี้ค่ะอืมบ้านเมืองไม่เจริญเนาะเขียนเพิ่มอืม พี่ขอแอบมุมๆแล้วกันนะคะพอดีกระดาษไม่ค่อยจะพออ่า น้องๆก็เขียนกว้างๆเนาะอืมจะได้ไอ้นี่ได้อ่าบ้านเมืองไม่เจริญใช่ไหมทำให้ใช่ไหมคะก็จะเป็นอย่างนี้อ่ากับอย่างนี้ โอเคไหมอืมบ้านเมืองไม่เจริญเนาะอืมอ่าต่อมาค่ะแล้วก็อ่านต่ออืม ย่อหน้าต่อมาค่ะบอกว่าประการต่อมาคืออ่าเห็นคำว่าประการต่อมาไหมคะแสดงว่าอะไรอะไรคือประการต่อมาคะอืมน้องๆจำได้ไหมที่เขาบอกไว้ในย่อหน้าที่สามบอกว่าดิฉันนะคะจะขอนำมาขยายเพียงบางประการเท่านั้นก็คือนำอะไรคะจุดอ่อนทั้งสิบอย่างเนี่ยมาขยายเพียงบางประการแล้วเขาก็พูดว่าประการแรกคืออ่าแสดงว่านี่คือจุดอ่อนประการแรกใช่ไหมคะอืมพอย่อต่อมาก็เลยขึ้นประโยคค่ะว่าประการต่อมาคืออ่าเห็นไหมคะอันนี้ก็คือจุดอ่อนนั่นเองอืม เนาะเห็นไหมเราต้องจับประเด็นดีๆนะการทำเชื่อมโยงก็เหมือนอ่านหนังสือสอบอะค่ะเราต้องจับประเด็นได้ว่าเขากำลังกล่าวถึงเรื่องอะไรอยู่เราจะได้เข้าใจเนาะอืมจุดอ่อนประการต่อมานะคะก็คือการศึกษาที่ยังไม่ทันสมัยเห็นไหมโจทย์ก็มากล่าวซ้ำอีกแล้วว่าจุดอ่อนคือคือก็คือความสัมพันธ์แบบดีแสดงว่าได้เส้นนี้ อีกรอบหนึ่งเห็นไหมโจทย์ใจดีเนาะกล่าวย้ำอีกรอบอืมสำหรับคนไหนที่พลาดไปเพราะว่าศึกษาไม่ทันสมัยในตอนแรกเนี่ยนะคะทำไม เป็นคำซ่อนใช่ไหมคะเป็นคำซ่อนจำได้เนาะพอมันเป็นคำซ่อนปุ๊บน้องๆหลายคนก็อาจจะข้ามไปได้แต่ว่าพอโจทย์มาย้ำตรงนี้อีกรอบนึงค่ะมาย้ำที่ตรงนี้อีกรอบว่าจุดอ่อนประการต่อมาก็คืออ่ะเป็นความสัมพันธ์แบบดีการศึกษายังไม่ทันสมัยนั่นเองทำให้เราเนี่ยสามารถเอาเส้นนี้มาได้อ่ะเห็นไหมโจทย์ใจดีเนาะอืมซึ่งที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของภาษาค่ะเป็นเหตุให้อ่ะเห็นคำนี้ไหมเป็นเหตุให้เป็นเหตุก็คือ A ถูกต้องไหมคะเป็นเหตุให้คนไทยค่ะขาดโอกาสในการแข่งขันกับต่างชาติแสดงว่าสิ่งที่เราศึกษาไม่ทันสมัยเนี่ยนะคะก็เลยทำให้อะไรคะทำให้เราขาดโอกาสนั่นเองก็คือเป็นเหตุเป็นเหตุก็คือเป็นสาเหตุใช่ไหมคะเพราะว่าเราเขียนเราจะเขียนจากเหตุไปหาผลนั่นเองอ่ะเราก็เลยเขียนได้ค่ะเพิ่มไปค่ะว่าศึกษาไม่ทันสมัยเนี่ยนะคะทำให้ขาดโอกาสค่ะขาดโอกาส อืม ทำให้ขาดโอกาสใช่ไหมคะได้มาเส้นหนึ่งขาดโอกาสและอืมอ่ะขาดโอกาสอ่ะมาอ่านต่อค่ะเขาบอกว่าจะขาดโอกาสในการแข่งขันกับต่างชาติในเวทีต่างๆประเทศอื่นๆนะคะรู้จักคนไทยน้อยมากเนื่องจากคนไทยขี้อายไม่กล้าแสดงออกไม่มั่นใจในตนเองการที่คนไทยนะคะมีโอกาสในการแข่งขันกับต่างชาติน้อยหรือไม่มีอ่ะเห็นไหมคะประโยคเขาบอกว่าคนไทยมีโอกาสในการแข่งขันน้อยหรือไม่มีอ่ะคำนี้ก็คือขาดโอกาสในการแข่งขันกับต่างชาตินั่นเองก็คือเป็นคำซ่อนนั่นเองนะคะเป็นคำซ่อนอืม อ่ะอาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่ว่าความหมายเดียวกันก็คือขาดโอกาสในการแข่งขันนะคะจะทำให้เห็นไหมคะทำให้ทำให้บ้านเมืองเราไม่เจริญอ่ะคำนี้คือคำอะไรคะคำซ่อนถูกต้องไหมคะไว้ซ่อนไว้บ้านเมืองเราไม่เจริญทำให้ก็คือความสัมพันธ์แบบ นี้ใช่ไหมคะเป็นความสัมพันธ์แบบ A อ่ะแล้วก็เพิ่มเลยค่ะอีกเส้นหนึ่งการที่เราขาดโอกาสนะคะทำให้บ้านเมืองเราไม่เจริญนั่นเองเนาะอืม เห็นไหมคะอ่ะตรงนี้จะยากตรงคำซ่อนตรงนี้เนาะเห็นปะซ่อนหมดเลยไม่มีขีดเส้นใต้ไม่มีอะไรเลยแล้วอยู่ก็มาหนึ่งความสัมพันธ์กันเลยทีเดียวอืมอ่ะย่อหน้าต่อมาค่ะเขาบอกว่าจุดอ่อนของคนไทย ประการและประการสุดท้ายนะคะที่ขอนำมาในอธิบายในที่นี้คือคนไทยค่ะมองอนาคตไม่เป็นอ่ะเห็นไหมคำนี้ซ้ำใช่ไหมคะมองอนาคตไม่เป็นจุดอ่อนของคนไทยก็เป็นคำซ่อนก็คือเขาจะบอกว่าจุดอ่อนของคนไทยเนี่ยนะคะมีอะไรคะเป็นดีก็คือคือมองอนาคตไม่เป็นนั่นเองก็คือกล่าวย้ำเส้นไหนคะเส้นนี้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมโจทย์ย้ำมาสามเส้นแล้วอ่ะย้ำเส้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะอืม โจทย์ใจดีเนาะ อ่ะโดยนะคะมีลักษณะเด่นที่สังเกตเห็นคืออ่ะเห็นคำนี้ไหมคะลักษณะเด่นลักษณะก็คือหมายความสัมพันธ์แล้วก็ไม่อะไรคะคือความสัมพันธ์แบบลักษณะก็คือเป็นองค์ประกอบกันก็คือความสัมพันธ์แบบดีอ่ะการมองอนาคตไม่เป็นเนี่ยมีความสัมพันธ์ยังไงมีความสัมพันธ์ก็คือมีลักษณะเด่นก็คือ ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในอนาคตทำงานกันแบบวันต่อวันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆอ่ะแล้วเราก็สามารถขีดเพิ่มได้เลยว่าอันนี้เชื่อมโยงกับอันนี้ได้มาอีกสองเส้นใช่ไหมคะอืมได้มาสองเส้นเนาะอ่ะเขียนเพิ่มเลยอืมการมองอนาคตไม่เป็นทำไมคะทำให้ไม่มีเป้าหมายชัดเจนอ่ะไม่มีเป้าหมายชัดเจน ไม่มีเป้าหมายแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆใช่ไหมคะแก้ปัญหาไปวันๆอ่ะ โอเคเนาะได้มาอีกสองเส้นนะคะอืมเสร็จแล้วทีนี้เขาบอกว่าน้อยนักค่ะที่จะวางแผนให้ ตัวเองอย่างเป็นระบบและอย่างเป็นขั้นเป็นตอนชอบพึ่งพาสิ่งงมงายและโชคชะตาพอใจทำงานแบบตำข้าวสารกรอกหม้อลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้บ้านเมืองเราไม่เจริญเช่นกันเห็นคำนี้เลยอ่าบ้านเมืองเราไม่เจริญใช่ไหมคะอันนี้เป็นคำซ่อนชัดๆเลยแล้วก็คำว่าลักษณะเช่นนี้ค่ะลักษณะเช่นนี้คือลักษณะแบบไหนคะก็คือลักษณะที่เขาเพิ่งพูดไปใช่ไหมคะก็คือไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยกับอนาคตแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆเนี่ยนะคะจะทำให้อ่าทำให้ก็คือ A ถูกต้องไหมคะลักษณะพวกนี้ก็จะทำให้อะไรคะบ้านเมืองไม่เจริญนั่นเองก็ได้เพิ่มมาอีกสองเส้นเลย น้องๆก็เขียนไปนะคะเพิ่มอีกสองเส้นเลยไม่มีเป้าหมายนี่ก็ทำให้บ้านเมืองไม่เจริญใช่ไหมคะอ่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าวันก็ทำให้เราไม่เจริญเหมือนกันอ่าก็ได้ตามนี้เนาะอ่ะต่อมาค่ะย่อหน้าสุดท้ายอ่ะมันย่อหน้าสุดท้ายอืมเขาบอกว่าดิฉันนะคะมีความเห็นว่าคนเราถ้ารู้ตัวว่ามีจุดอ่อนอย่างไรก็ย่อมหาทางปรับปรุงแก้ไขจุดอ่อนนั้นได้จึงขอเชิญชวนท่านที่สนใจหารายละเอียดเรื่องจุดอ่อนของคนไทยสิบประการจากอินเทอร์เน็ตมาอ่านเพิ่มเติมหากพบว่าเรายังมีจุดอ่อนอยู่ก็จะได้นำมาพิจารณาหาวิธีปรับปรุงพัฒนาตนเองรวมทั้งนำไปอบรมสั่งสอนลูกหลานด้วยเพื่อที่จะแก้แก้จุดอ่อนประการสุดท้ายที่คุณวิกรมว่าไว้คือคนไทยเลี้ยงลูกไม่เป็นอ่ะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือจบบทความและย่อหน้าสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรเพิ่มแต่ก็ต้องอ่านนะอืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มาค่ะอ่ะพี่เอาไปเขียนงามๆมาก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะอืม จุดอ่อนของคนไทยเนี่ยที่เขาบอกมีสิบประการแต่ว่าที่โจทย์กำหนดหรือคำที่เขาเน้นมาให้มีอยู่สามอย่างใช่ไหมคะมีสามอย่างซึ่งแต่ละอย่างก็จะมีลักษณะเป็นของตัวเองมีลักษณะเป็นของตัวเองอ่าซึ่งอ่ามันก็ลักษณะพวกนี้นะคะทั้งลักษณะพวกนี้จะทำให้บ้านเมืองไม่เจริญแล้วการศึกษาที่ไม่ทันสมัยนี้ก็ทำให้ขาดโอกาสแข่งขันซึ่งการขาดโอกาสแข่งขันนะคะก็ทำให้บ้านเมืองเราไม่เจริญอ่ะอันนี้ก็คือได้ออกมาเป็นแผนภาพเชื่อมโยงตามนี้ใช่ไหมคะอืมแต่ว่าการได้เท่านี้ก็ยังไม่ได้คะแนนเราจะต้องทำให้เป็นการแปลรหัสคำตอบซะก่อนอืม อ่ะการแปลรหัสคำตอบนะคะก็คือใช้หลักการเดิมใช่ไหมคะน้องๆก็ต้องไล่เลขกำกับลงไปในข้อความให้เรียบร้อยก่อนอ่ะไล่เลขกำกับลงไปก่อนนะคะข้อสิบเอ็ดคือการศึกษายังไม่ทันสมัยอ่ะน้องก็ใส่ลงไปค่ะสิบเอ็ดอืมสิบสองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆค่ะอืมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆเป็นข้อสิบสองข้อสิบสามนะคะขาดโอกาสกับต่างชาตินะคะขาดโอกาสกับต่างชาติก็คือขาดโอกาสแข่งขันนั่นเองข้อสิบสามค่ะสิบสี่คือจุดอ่อนของคนไทยอ่าสิบสี่จุดอ่อนของคนไทยบ้านเมืองเราไม่เจริญคือสิบห้าอ่า เห็นไหมคะอืมต่อมาค่ะข้อสิบหกค่ะมองอนาคตไม่เป็นนะคะสิบหกมองอนาคตไม่เป็น สิบเจ็ดนะคะมีสำนึกต่อสังคมส่วนรวมต่ำค่ะ ก็คือมีสำนึกต่ำใช่ไหมคะอืมสิบแปดค่ะมือใครยาวสาวได้สาวเอาแล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ สิบเก้าไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนต่ออนาคตนะคะอืม แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะรู้จักของหน้าที่ตัวเองต่ำมากนะคะเป็นข้อยี่สิบนั่นเองอ่ะพอได้ตามนี้ปุ๊บอ่ะเราทำให้ถูกตั้งสติให้ดีอย่าประมาทนะคะน้องๆก็จะได้ออกมาตามนี้ถูกต้องไหมคะอ่ะได้อันนี้ออกมาแล้วใช่ไหมคะตามเส้นนี้เลยอืมพอได้ตามเส้นนี้เราก็มาแปลรหัสคำตอบกันค่ะเวลาแปลอย่างที่บอกไว้ต้องทำไมคะเราต้องแปลไล่ไปถูกต้องไหมคะแปลไล่ไปอ่ะก็เริ่มจากข้อแรกเลยข้อสิบเอ็ดค่ะการศึกษายังไม่ทันสมัยอืมดูข้อสิบเอ็ดนะคะการศึกษายังไม่ทันสมัยเราเอามือลูบดูปุ๊บเจอสองเส้นอ่ะเจอสองเส้นเหมือนเดิมค่ะหลักการแปลรหัสคำตอบนะคะก็คืออย่าย้อนศรใช่ไหมคะอย่าย้อนศร แล้วก็ทำไมคะอย่าย้อนศรแล้วก็อ่ะให้เขียนความสัมพันธ์ที่แม่ใช่ไหมคะเอาเขียนความสัมพันธ์ที่แม่อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูข้อสิบเอ็ดเจอสองเส้นใช่ไหมคะเส้นนี้อ่ะเส้นนี้เป็นความสัมพันธ์แบบดีก็คือเหมือนเราก็ต้องดูว่าเป็นเป็นแม่หรือเปล่าจริงๆแล้วฝั่งนี้ก็คือเป็นแม่ใช่ไหมคะฝั่งนี้ก็คือเป็นลูกอ่ะเป็นแม่ลูกใช่ไหมอ่ะพี่เขียนมอม้าลอลิงนะแม่กับลูกอ่ะเพราะฉะนั้นนี้ก็ไม่เอานะคะต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะเส้นนี้ย้อนศรไหมไม่ย้อนเพราะฉะนั้นเอาได้ค่ะคำตอบก็เลยตอบว่าสิบสาม เอ นั่นเองตอบว่า สิบสาม เอ อ่ะต่อมาค่ะข้อสิบสองอ่ะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆแล้วก็มาดูข้อสิบสองกันค่ะอืม อ่ะลักษณะของข้อสิบสองนะคะก็คือมีกี่เส้นคะมีสองเส้นนะคะมีสองเส้นแล้วก็เขียนลงไปเลยเส้นนี้เป็นแม่เส้นนี้เป็นลูกใช่ไหมคะอืมเป็นแม่เป็นลูกนะอ่ะเป็นลูกเสร็จเส้นนี้ก็เลยไม่เอาส่วนเส้นนี้ไม่ย้อนศรค่ะเอาได้แล้วก็ตอบไปเลยค่ะว่าเป็นอะไรคะ สิบห้า เอ ใช่ไหมคะ สิบห้า เอ สิบห้า เอ อ่า สิบห้า เอ ต่อมาค่ะข้อสิบสามนะคะขาดโอกาสในการแข่งขันกับต่างชาติอ่ะข้อสิบสามเอามือลูบดูมีสองเส้นอ่ะมีสองเส้นเส้นนี้ย้อนศรไม่เอาเส้นนี้ไม่ย้อนเอาใช่ไหมคะก็เลยตอบไปเลยค่ะ สิบห้า เอ อ่ะต่อมาค่ะข้อสิบสี่ค่ะจุดอ่อนของคนไทยจุดอ่อนของคนไทยคืออันนี้ค่ะเห็นไหมคะมีสามเส้น มันเป็นแม่อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นแม่อันนี้เป็นลูกเพราะฉะนั้นสามเส้นนี้เป็นแม่หมดเลยก็เลยตอบได้ใช่ไหมคะอืมแล้วก็เรียงไปให้เขาอย่างสวยงามค่ะว่าเป็น สิบเอ็ด ดี นะคะ สิบหก ดี แล้วก็ ยี่สิบ ดี นั่นเองอ่ะ สิบเอ็ด ดี สิบหก ดี ยี่สิบ ดี ค่ะข้อสิบสี่นะต่อมาค่ะข้อสิบห้าค่ะบ้านเมืองเราไม่เจริญอ่ะเห็นบ้านเมืองเราไม่เจริญไหมโหเส้นเยอะมากเลยต้องตอบแน่ๆเลยเป็นไงเก่งมากเลยน้องๆรู้ทุกคนเลยใช่ไหมคะว่าหมดนี้ย้อนศรก็เลยตอบ เก้าสิบเก้า เอช ค่ะ เก้าสิบเก้า เอช อืมอุ้ยน้องๆหลายคนที่ทำถูกนะที่พี่มั่นใจมากๆเลยว่าน้องๆดูวิดีโออยู่เนี่ยนะคะหลายคนเนี่ยพอสไว้ก่อนแล้วก็บอกพี่ปีเฉลยช้าจังทำไมถึงเออเล่าทุกครั้งเลยก็เผื่อน้องๆคนไหนงงนะคนไหนที่ได้แล้วก็สามารถจะข้ามไปดูตอนที่เฉลยเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะหยุดตอนสรุปทีหลังเนาะอืม อ่ะข้อสิบหกค่ะมองอนาคตไม่เป็นอ่ะสิบหกมองอนาคตไม่เป็นแล้วก็มาดูสิบหกอยู่ตรงไหนเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกหาเจอไหมอ่ะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสิบหกมีกี่เส้นคะมีสามเส้นเนาะสามเส้นเส้นนี้ก็เป็นแม่เส้นนี้ก็เป็นลูกอ่ะแล้วก็มาดูค่ะอันนี้เป็นลูกใช่ไหมเส้นนี้ก็เลยไม่เอาเอาเส้นที่เป็นแม่เท่านั้นเป็นแม่เห็นไหมมีสองเส้นก็คือสิบเก้ากับสิบสองใช่ไหมคะแล้วก็เขียนเรียงให้เขานิดนึงค่ะก็เป็น สิบสอง ดี แล้วก็ สิบเก้า ดี นั่นเองอ่ะต่อมาค่ะข้อสิบเจ็ดค่ะมีสำนึกต่อสังคมส่วนรวมต่ำอ่ะข้อสิบเจ็ดอยู่นี่เลยสิบเจ็ดเห็นไหมคะลักษณะเส้นเราก็มาดูว่าใครเป็นแม่เป็นลูกคนนี้เป็นแม่อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นแม่อันนี้เป็นลูกใช่ไหมคะสิบเจ็ดเนี่ยมีสองเส้นเส้นนี้เป็นลูกไม่เอาเส้นนี้ไม่ย้อนศรก็เลยเอานะคะข้อสิบเจ็ดก็เลยตอบเลยคะ สิบห้า เอ เลยเห็นไหมคะ สิบห้า เอ เลยอืมต่อมาค่ะข้อสิบแปดใครมือยาวสาวได้สาวเอาเหมือนเดิมฝั่งนี้เป็นลูกไม่เอาใช่ไหมคะเส้นนี้ไม่ย้อนศรก็เลยเอาได้ก็เลยตอบอะไรคะ สิบห้า เอ เหมือนกัน สิบห้า เอ อืม ต่อมาค่ะข้อสิบเก้าข้อสิบเก้าข้อสิบเก้ามีกี่เส้นคะข้อสิบเก้าการไม่มีเป้าหมายชัดเจนนี่มีกี่เส้นเอ่ย อ่ะมีสองเส้นใช่ไหมคะเส้นนี้เป็นลูกเอาไหมไม่เอาเส้นนี้ย้อนศรไหมคะไม่ย้อนนะคะก็เลยเอาได้ข้อนี้ก็เลยตอบอะไรคะตอบ สิบห้า เอ นั่นเอง สิบห้า เอ ต่อมาค่ะข้อยี่สิบค่ะการรู้จักหน้าที่ของตัวเองข้อสุดท้ายแล้ว การรู้จักหน้าที่ของตัวเองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะข้อยี่สิบเห็นไหมคะมีกี่เส้นสามเส้นเราจะเอาตรงที่เป็นแม่เท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวที่ตอบนะคะก็คือตัวนี้ค่ะอ่ะสามสองเส้นนี้เส้นนี้เป็นลูกไม่เอาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิบเจ็ดกับ สิบแปด ดี นั่นเองนะคะสิบเจ็ดกับ สิบแปด ดี แล้วก็ใส่ไปเลย สิบเจ็ด ดี กับ สิบแปด ดี อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะสรุปอ่ะน้องๆคนไหนที่รอพอสดูก็ตอบตามนี้เลยนะคะข้อสิบเอ็ดตอบ สิบสาม เอ สิบสองตอบ สิบห้า เอ สิบสามตอบ สิบห้า เอ สิบสี่ตอบ สิบเอ็ด ดี สิบหก ดี ยี่สิบ ดี สิบห้าตอบ เก้าสิบเก้า เอช อืมข้อสิบหกค่ะตอบ สิบสอง ดี สิบเก้า ดี สิบเจ็ดตอบ สิบห้า เอ สิบแปดตอบ สิบห้า เอ สิบเก้าตอบ สิบห้า เอ แล้วก็ยี่สิบตอบ สิบเจ็ด ดี สิบแปด ดี ค่ะอืมไหนคนไหนทำไม่เต็มบ้างไม่เต็มเราก็ต้องดูนะคะว่า เราผิดตรงไหนอ่ะเราก็จะมาอ่ะทบทวนเหมือนเดิมนะคะต้องมาทบทวนกันว่าอ่ะการทำข้อสอบเก่าปีนี้เราได้อะไรบ้างสำหรับข้อสอบเก่าอันนี้นะคะตอนแรกไม่เจออะไรใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องอ่านเนาะอันแรกก็ไม่เจออะไรอ่ะมาอันนี้เจออันนี้ก็คือบอกง่ายๆเลยอ่ะนะคะบอกง่ายๆเลยอันนี้ก็บอกเลยว่ามันมีมันมีการกล่าวซ้ำด้วยนะข้อสอบอันนี้ค่อนข้างง่ายก็คือใจดีกล่าวซ้ำด้วยอืมอันนี้คือเป็นลักษณะของคำซ่อนอืมนะคะคำซ่อนนิดหน่อยอืมก็ยังไม่ยากมากอันนี้ก็คือกล่าวซ้ำให้อีกแล้วอ่ะพอกล่าวซ้ำให้ก็ใจดีตรงที่ยากที่สุดของบทความนี้นะคะก็คือลักษณะของคำซ่อนที่ไม่ได้มีขีดเส้นใต้เลยช่วงนี้อืมแล้วเวลาน้องๆอ่านข้อสอบยาวๆค่ะมันเพลินมันจะเป็นพลืดๆไปใช่ไหมคะเราก็เพลินบางทีเราก็จะลืมอ่ะลืมคำซ่อนอ่ะหรือว่ามีคำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นให้น้องๆเอาตารางนะคะดูพลิกไปพลิกมาเปรียบเทียบกับตารางไปตลอดไม่แน่ใจคำไหนต้องต้องแบบพยายามดูว่าคำไหนคือคำที่เขาเน้นหรือคำไหนคือคำที่เขาไม่เน้นนะคะอืม ในช่วงสำหรับปีนี้อ่ะตอนที่พี่ทำวิดีโอนะคะก็คืออ่าช่วงปีสองอ่าเพิ่งสอบครั้งสุดท้ายไปของปีห้าสี่ใช่ไหมคะซึ่งเอ่อ มีข้อสอบความถนัดแพทย์ซึ่งเป็นข้อสอบ part เชื่อมโยงของความถนัดแพทย์นะคะ ไม่เน้นเลยเออก็คือไม่เน้นอ่าไม่มีคำไหนขีดมาให้เลยเพราะฉะนั้นจะไม่มีการเน้นข้อความใดทั้งสิ้นให้น้องๆดูเอาเองจากตารางนะคะอืมบางคนก็บอกว่ายากขึ้นวิธีการนี้ยากขึ้นแต่พี่มองว่ามันเป็นลักษณะที่ง่ายลงเพราะว่าทำให้น้องๆเนี่ยต้องอะไรคะบังคับให้น้องๆทุกคนอ่ะดูคำพวกนี้เพราะน้องๆจะไม่พลาดคำซ่อนเลยอืมเพราะว่าเราต้องตามหามันอยู่แล้วเออคือตั้งใจตามหาใช่ไหมแต่ว่าแบบเนี้ยเราขีดมาให้บางทีแล้วก็สับสนไงเออคิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องแน่ๆเลยแต่บางทีมันก็ไม่ได้ใช้เนาะอืม อ่ะเพราะฉะนั้นจุดนี้ที่ยากค่ะยากแค่คำซ่อนอืมยากแค่คำซ่อนนะตรงนี้ก็คือธรรมดาอันนี้ก็เป็นลักษณะของคำซ่อนเหมือนกันบทความนี้จะยากที่คำซ่อนนั่นเองแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายที่จบนะคะอืมเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้อืมเนาะไม่ยากนะคะสำหรับการทำข้อสอบอ่า GAT เชื่อมโยงนะคะอืมสำหรับ GAT เชื่อมโยงรหัสวิชา แปดสิบห้า เนี่ยก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะตั้งใจทำก่อนสอบเนี่ยนอนให้เพียงพออย่าลืมเรื่องของการพักผ่อนอืมแล้วก็เวลาไปทำเนี่ยตั้งสติดีๆนะคะอย่างง่วงนอนอย่าเบลออย่าลนอ่ะสามอย่างนี้ห้ามทำเด็ดขาดเอออย่างง่วงอย่าเบลออย่าลนอืมเพราะว่าการทำ GAT เนี่ยใช้เรื่องของสติค่อนข้างเยอะเออคือมันไม่ได้วัดว่าใครฉลาดหรือใครไม่ฉลาดกว่ากันอืมไม่ได้วัดเรื่องความเก่งทางวิชาการนะคะวัดเรื่องของความเข้าใจการวิเคราะห์อืมเรื่องของความรอบคอบเสียมากกว่านะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีแล้วก็ได้ GAT เชื่อมโยงเต็มแล้วก็สามารถทำตามในสิ่งที่น้องๆทุกคนฝันได้ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ